แล้วก็แทง
แทง
แทง แทง
แทงแทงตกเออ
อ่า ได้หมดเลย อ่า ชนเอาไปให้ชนข้างหลังเลยนะ
อืม
อ่า ชนข้างหลังเลย ชนเลย แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมา
ได้ไหม
โอเค อ่า มันจะมีสองแบบ มีจะแบบใช้ระบบแก๊สกับระบบถ่าน
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผมอยู่จากช่อง ที เอ็ม ที Crazy นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่ปางเด็กนิเทศนะครับซึ่งเด็กนิเทศอยู่กับเด็กคอนเทนต์ความมันก็บังเกิดกันนั่นเองนะครับผมอ่า
ใช่แล้วครับวันนี้เรายังจะพาไปทำพิซซ่าอิตาเลียนกันซึ่ง่พิซซ่าที่เราจะพาไปทำนะคะเป็นพิซซ่าที่แบบอยู่ใกล้มอวลัยลักษณ์มาก
ใช
แล้วก็เป็นร้านลับที่หลายๆคนยังไม่รู้ งั้นไปดูกันเลยครับ
อ่าไปกันเลยครับ เรียกได้ว่าร้านของเรานะครับอยู่ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นมากเลยซึ่งเป็นเซเว่นแรกนะครับเลี้ยวเข้าประตูมอวลัยลักษณ์ปุ๊บซ้ายมือก็จะมีเซเว่นอยู่ตรงนี้และซ้ายมือของเซเว่นก็จะมีซอยอยู่ซอยหนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นซอยลับซอยแลน
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งร้านนะคะอยู่ตรงข้างกับหอพักของ เอ เอ็น นะคะ ร้านเนี่ยเป็นร้านที่แบบสไตล์อิตาลีแท้ๆทำมาจากเขาเรียกว่าต้นตำรับของอิตาลีเนาะ
ใช่แล้วผมก็รู้มาครับว่าแป้งของพิซซ่าอิตาลีกับแป้งพิซซ่าอเมริกันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นั่นเองครับซึ่งปกติที่คนไทยกินกันมักจะเป็นแป้งพิซซ่าของอเมริกันด้วยนะฮะ
ใช่ ซึ่งเราว่าระหว่างที่เราพูดคุยกันเราเดินไปที่ร้านกันเลยดีกว่า
อืม
ซึ่งวันนี้เราก็แบบเออเล่นพิเรนเนาะ
ใช่
มากันตอนเที่ยง
มากันตอนเที่ยงๆเลยนะฮะ
แล้วเรามาดูกันว่าที่ร้านจะมีคนเยอะแค่ไหนฮะ
ใช่ไปดูกันเลยครับ
มาดูกันเลยค่ะนี่นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านแล้วนั่นก็คือร้าน
นี่นะครับ พาล่าคาเฟ่พิซซ่าแอนด์พาสต้านั่นเองครับผม
พาลาคาเฟ่ ใช่ซึ่งเมื่อเรามาถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วแล้วก็ไปดูรสชาติกันว่าจะเป็นยังไง
ได้เวลากิน
ได้เวลากินแล้วก็ได้เวลาสนุกแล้วครับเพราะพวกเราจะเป็นคนที่ลงมือทำเองด้วยแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยก็
อ่า ใช่ ดูกันว่าจะรอดหรือจะเละฮะ
ใช่ครับเพราะเป็นการทำพิซซ่าครั้งแรกของพวกเราสองคนซึ่ง
อ่า ครั้งแรกเลยครับ ถูกต้อง
พวกเราก็เรียนคนละสาขาเรียนคนละคณะ
ใช่ฮะ
เอ้ยอ๋อคณะเดียวกันอ๋อแต่คนละสาขาใช่งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ไม่คณะเดียวกันแต่คนละสาขาเออใช่ สนุกแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วเจอกันไป
ยาวอ่ะ
อารมณ์แบบศิลปะหัตถกรรมบ้านเราไง
อือฮึ จากจากที่พี่ถามน้องที่เคยทำ
ชาติยังไงวะเดี๋ยว
อืม
ต้องเดี๋ยวเราจะยิง
มันชื่ออะไรนะ
ต้องถ่ายจาก
ตอน
มะกอกดำคือผลไม้ที่ได้มาจากซึ่งจะดองแล้วก็เก็บรักษาไว้
ใช่
อันนี้คือการ
การันตีได้ เสร็จแล้วคะ
อ่าเรียบร้อยครับผม
ต่อไปเราก็จะมาลองทำเองหลังจากที่ให้เชฟเริ่มทำนะฮะ ตอนนี้เราจะทำเป็นแป้งบางก่อน
นุ่มๆเลย
นุ่มๆครับนายหยิบเลย
ความความ
ความลงความ
ความความความ
เอาความปั๊บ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 
ก็ทำไปกันไปแล้ว
เกือบละเกือบละ เกือบละเกือบละ
เออ
อ่ะใช้มือ
อ่ะใช้มือ
เดี๋ยวนี้ครับ
มือค่อยๆกดไปค่อยๆกดค่อยๆกด ไม่ต้องออกแรงเยอะค่อยๆเออค่อยๆไล่ไป นุ่มนวลกับมันอ่ากลับด้านอ่า
อ่า
อ่าก็กดออกแรง
เพราะว่าเมื่อกี้มันจะแตกแล้ว
อันนี้เราล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะสะอาดปลอดภัยอนามัยถูกลืมไม่ลืมแน่นอน
ไม่ลืมไม่ลืม
อ่าถู
ไม่ลืมไม่
ไม่ลืม
กลืม
ลืมไม่ลืม
ใช้จะใช้แค่นี้นิ้วนี้
อ่าอ่า ค่อยๆกดไปกดไล่ปึ๊บ
ถามให้เราลองดูบ้าง
อ่า
โอเค ได้
อ่ากลับด้าน
อ่า
กลับได้
กลับบ้าน
หมุนไปทีละมุมค่อยๆไล่ให้มัน มีทรงกลมอ่า
อืม
เอาแป้งโรยหน่อยก็ได้มันติดมือใช่ไหมแป้งในนี้ได้เลย
เอาตรงลองลอง
ลองไปเลย
ลอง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 นวดดู
ลองลองทุกคนได้เลยอร่อยขี้มือครบสามคน
อ่
เออ
ไม่เป็นไร
า
ล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
เราชิมล้างล้างแล้ว
ฝีมือเราฮะ
ฝีมือฝีมือ
ระหว่างที่ทำเนี่ยเราถามฟิวก่อนดีกว่า ว่าตอนอยู่มวลัยลักษณ์เนี่ยได้พอร์ตเข้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ารอบไหนเข้ามายังไงเข้ามา
เข้ามายังไงก่อน
เอา
รอบไหน
เรามาเรื่องนี้ได้ไงครับพี่ก็จัดไปครับว่ามา
จัดไปก็คืออยากให้น้องๆรู้ว่าแบบ รุ่นพี่เนี่ยทั้งสองคนรวมถึงพี่ด้วยเนี่ยเป็นสามคนเนี่ยเราเข้ากันมายังไงคนแรกที่เราจะถามก็คือฟิว
ครับ
ครับอ๋อผมเข้ามารอบหนึ่งจุดสี่ครับผมก็คือรอบรับ
รอบสี่
เรา
เอออะไร
รอบสี่
เราสี่
<laughs> ผมรู้ <laughs> รู้ดี
อ๋อ นั่นแหละก็คือรอบรับรับตรงอิสระเลยนะครับผม
กลับด้านแล้วใช้
โอเค
แล้วอันนี้เรียน
รีดได้เลย
ได้ครับ
สาขา
อ๋อผมเรียนสาขาดิจิทัลคอนเทนต์และสื่อครับผมอ่าสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ครับ
ออกแรงกดได้เลยครับ ออกแรงได้เลย
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
แป๊บนึง
แล้วแบบเหมือนแบบอยู่ตอนเนี้ยเหมือนแบบเราอยู่เขาเรียกว่าอยู่หอใช่ไหมความชีวิตความเป็นอยู่ในมหาลัยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ มหาลัยก็รู้สึกว่าสะดวกกว่าอยู่หอนอกนะครับผมแต่ก็ มีปัญหาหลายอย่างเช่น เสียงอาจจะมีดังบ้างฮะเพราะว่าบางคนก็ไม่นอนไม่ไม่หลับไม่นอนกันครับผม
ออกแรงไปอีก
ใกล้ๆผมเลย
ได้เลยอ่า
อ่าแล้วแบบเหมือนเรื่องเรียนอะไรเงี้ยแบบปรับตัวยังไงจาก
อ่ากลับกลับด้าน
มัธยมจนถึงแบบ
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยเหมือนมหาลัยเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมแล้วเราปรับตัวยังไง
โอ้ย เยอะครับเยอะ
เอาเลย
ว่ามัธยมเนี่ยเราเราชิลไงครับเราชิลแบบไม่ไม่ส่งงานบ้านก็รอแก้ติดศูนย์ก็แก้ไอ้นี้ติด
หนูไม่ยิ้มก็ได้ถ้าถ้ากลัว
F แก้ไม่ได้ครับ แล้วเราต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับผมใช้ชีวิตให้มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราเล่นไม่ได้แล้วครับ
ค่อยกลมเลย ไม่ค่อยกลมนะ
เล่นไม่ได้
เพราะว่าไม่มีเราต้องโต
ผลงานชิ้นแรกน่ะ
ไง
ใช่
อ่ะระหว่างที่เราฟังฟิวพูดเนี่ยเรามาดูพี่ตรงๆแบบเล่น
<laughs> ไม่มีความกลมเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ยังได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
อยู่
ได้อยู่ได้
แล้วระหว่างที่ตรงๆทำ
ครับ
ตรงๆติดรอบไหน
อ่าผมติดรอบ
รอบ
หนึ่งจุดหนึ่ง เลยครับผม
วิถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
อ่า เปล่าครับผมรีบ
อ่า
<laughs> รีบรีบรีบแต่ตอนเนี้ย
กลับด้าน
กลับด้านครับกลับด้านโอ
อ่ะ
แล้วก็โรยนี้ด้วย
เค
เน้นตรงกลางหน่อย ไล่ให้
แล้วติดรอบหนึ่งนี่คือต้องใช้อะไรบ้างเหมือนแบบมี
เนื้อแป้งมันออกมาข้างนอก
port มีอะไรพวกนี้
รอบ หนึ่งจุดหนึ่ง จะใช้ผลงานทั้งหมดก็คือใช้เกรดเฉลี่ย สี่ ภาคเรียนของตอนมัธยมปลายนั่นเองครับ แล้วก็ใช้ผลงานตั้งแต่ตอนมัธยมปลายเช่นเดียวกัน อย่างของผมก็เป็น หลักสูตรดิจิทัลคอนเทนต์และสื่อมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จากสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์นะครับ ก็จะใช้ผลงานเกี่ยวกับด้านการทำคอนเทนต์ลงสื่อโซเชียลอะไรประมาณนี้นะครับ ผลงานการแข่งขันออนไลน์บ้าง แล้วก็ จะเป็นกิจกรรมที่เราเคยทำตอนมัธยมนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเคยเป็นสภานักเรียนก็ใช้ได้เหมือนกันครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำในโรงเรียนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปใน portfolio ครับ แล้วก็บรรยายว่าเราเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง เคยถ่ายกิจกรรมอะไรมาบ้าง แล้วก็จัดเรียงจัดวางให้ portfolio เนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็อ่านง่าย ไม่ต้องเน้นความสวยงามมากก็ได้ครับ แต่ว่าให้มันเนี่ยอ่านง่ายเข้าใจง่ายก็เพียงพอนะครับผม
มันก็เหมือนพิซซ่าแหละครับไม่ต้องสวยงาม
ไม่ต้อง
ใช่ครับ
มากแต่
สวยงามมากเลย
แต่ตอนเนี้ยไม่ค่อยสวยแล้ว
ให้ทำกินได้ก็พอ
ทำไม่ได้ก็พอ
เร่งนิดนึงเดี๋ยวแป้งมัน
อ๋อโอเคครับ
จะจะจะแห้ง
ต้องโรยไหม
ลองเลย
ไม่ต้องไม่ต้องโรยแล้วพอแล้วพอแล้ว
เก็บ
เก็บ
อยากลองทำไหม
แล้วทำยังไงต่อ
ยืดยืดออกมาอ่า
ยืดยืด
ลงน้ำหนักได้อีก อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มันคล้ายๆแบบอันนั้นอะเราทำโรตีอะ
เออ
ยืดยืด
คิดว่าพอใจกับรูปร่างหรือยัง
พอครับพอใจ
พอใจนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับได้แล้ว
พอใจสิ่งที่เรามี
อ่าทาซอสมะเขือเทศเลยครับ
อ่ะฟิวใส่เลยครับ
ประเทศ
จัดไปครับ
เว้นเว้นจากขอบสักประมาณเซน
อันนี้อันนี้
เซนสองเซน กลางเลยครับวนออกไปข้างนอกเลยครับ อ่า
โอ้มีของเหมือนกัน
มีของเหมือนกันนะ
มีของมีของมีของ
ทำมาที่ไหนคนนี้
อืม
ใส่ได้เลยใส่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญของพี่ฟิ
มาเดี๋ยวเรามาดูพิซซ่ากันต่อ
อันนี้แหละ
วกันแล้วนะฮะ
อัน
อัน
อันนี้แหละ
นี้แหละ
นี้แหละ
รอดหรือร่วง
รอดหรือร่วง
อ่าแป้ง
แทงมาแทงตกเออเรียกได้ว่าเราลุ้นนะ
อ่า อ่าคราวนี้อ้าวกระแทก
ดึง
ได้ไหม
ได้ได้อยู่
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้อยู่
ได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ครับ
ดึงเลยโอเค
เรียบร้อย
ก็ไม่ได้ทำกรอบเมื่อกี้ จะเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกษียณก่อนนะ
อ้าว
นู้นตัก
นี่ครับ
เอาเลยนะ
อืม
อ่าชนข้างหลังเลยชนเลยแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมา
เออ
อ่าวางมันวางมันนี้วางไป
ว่าไปว่าไปว่าไป
ทำไมใช้ไม้คนละแบบกัน ตั้งลงไป
ลงแล้วนะ
อ่า
อุ้ย
ปุ๊บแล้วก็
กรึบกรึบ
อึ๊บเออทีเดียวเอาทีเดียว
เอ อ
อุ้ยไม่ไม่ตรงด้วย
กันไกล
อันนี้เหรอ
อ่า
นี่ได้ไหม
โอเคครับโรยเลย
ไม่ต้องเด็ดไม่ต้องเด็ดโรยไปเลย
โอ้ไม่ได้
เอาโรยเลยโอ
ว้าว
โรยไปเลยโรยไปเลย
เค
หมดเลยนี่ปึ๊บ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็
ปึ๊บ
โอ้ดูความยืดนี้ฮะดูความยืดนี้
ว้า ยืดกันเลยทีเดียวเชียว
อืม อายา
ชิมเลยโอ้โห
อันอันนี้อันนี้ปริมาณจริงๆไม่จกตาตอนขายก็คือปริมาณนี้เลยครับ
โอ้ ไม่จกตาครับผม
ยืดมาก
ยืดมากฮะ
อ่าวิธีการกินพิซซ่านี่นะ
วิธีการกินครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หลายคนไม่รู้
ครับ
ครับไม่รู้กัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
<laughs> กินอย่างเดียว
แบบนี้นะพับเข้า แล้วห่อแบบนี้
อ๋อ
แล้วกิน แบบนี้นะ
ครับ
เอา
อ่ะพี่ปางลองฮะ
นี่จ้ะ ร้อนไหมอะหนุ่ม
โอ้ยร้อนไหมร้อนไหมร้อนร้อน
ร้อน ร้อน
ยุ่งยากมากพิซซ่า
นุ่มยัง
โอ้ย
ก็คือการกินพิซซ่าคือต้องห่อก่อนกินนะฮะ
ใช่
เพราะถ้าไม่อ่อนเนี่ยมัน
เอาเลยครับเดี๋ยว
รุงรังแน่นอน
อ่ะลองครับลองครับ
กินตอนร้อนๆอร่อย
ไหนลองคนละชิ้นเลยฮะ
อุ้ยร้อนอร่อยอยู่
อยากรู้ว่า
เล็กมา
reaction ของแต่ละคนเป็นยังไง
โอ้
โอ้ยืดยืดเลย ยืดยืดเลย
มีอุปกรณ์เสริมไหมนี่
ไซส์ไซส์นี้จะเป็นไซส์ไซส์ใหญ่สุดของร้านเป็นสองนิ้ว
โอ้ ระวังร้อนเด้อ
มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่มันก็แบบ
อืม <laughs> ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ดูความโค้งนี่ฮะยืดนี้
แล้วซอสมะเขือเทศนี่คือต้องราดแยกหรือว่าราดไปในเป็นหน้าพิซซ่าเลยอ่ะซอสซอส
อะไรหรอ อะไรหรอ
ปกติเขาไม่กินกับซอสมะเขือเทศ
อ่าทาทาลงไปในตัวแป้งเลย
อืม ลองกันนะ
อืมอืม
แต่ถ้าอยากได้ความหอมของน้ำมันมะกอกก็ราดได้เพราะทางร้านมีให้
มันจะกรอบมันกรอบ
อืม อืม
มัน มันนุ่มอ่ะ
อืมอืม
ชีสมันเหมือน อืม
อืมอืมอร่อยไหมล่ะอืม
อร่อย มันเหมือนนมอันเนี้ย
นม
เออมัน
กลิ่นนมมันชัดใช่ไหม
นมคุณภาพดีอ่ะ
นมแบบมีเนื้อมีนวลอ่ะ
ใช่มันนัว
อืม
นี่แหละดิจิตอลนม you know นมอ่ะ
อืม
มันคือ milk อ่ะ ไหนขอลอง black olive หน่อย
มันจะมีความซ่าๆนิดๆ black olive
อืม เค็มๆนิดๆมันๆหน่อยๆ
อ่า อ่า
แต่แป้ง
แป้งอร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
จังกล้องลองดูไหม
ตากล้องลองดูไหม
ไปดูถ่าย
เอาเลยค่ะเร็ว
เออตา
อืมเอาเลย
กิน
กล้องลองดู
เอาเลย
กินเลยเดี๋ยวมันจะเย็น
เออสิบเอ็ดจุดสองพวกสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แบบ
ใช่ เพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นมันเป็นแป้งแป้งขนมปังอ่ะอันนี้มันเป็นแป้งอันนั้นเลย
คนละแบบเลยอ่ะ อืม มันไม่เหมือนขนมปังที่เคยกิน
ไม่ไม่เหมือนพิซซ่าขนมปังใช่ปะ
ใช่
อันนู้นมันเป็น
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเรากินแบบอเมริกันมาตลอด
ห่อห่อห่อ
แน่เลย
ใช่
นี่คืออิตา
อันนี้ไม่เคยกินเลยนะ
ใช่อันนี้คือแบบแท้
อ่า
อันนี้คือการกินอ่าพิซซ่าแบบอิตาลีครั้งแรกนะครับ
อืม
บอกเลยว่ารสชาติเนี่ย โดนใจมาก
แล้วมันไม่เหมือนกับแบบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
ดูจังกล้องเลยครับ
ใครใครมาแบบคลิปลูกนี่กินไม่ได้นะร้านนี้
จังกล้องก็ยืดมาก
no no ไม่ต้อง keep look แล้ว
นี่ เล็กยืด
ไม่มี look ให้ keep แล้วตอนนี้
อันนี้ก็เดินสดเยอะ
ต้นสด
ตอนนี้ต้อง stand stand กินละ
อืม
เคี้ยวไม่ลงเลย ติดคอ
ตอนแรกก็จะแต่ปุ๊บปุ๊บอ๋อไม่ต้องแล้วกูหยิบ
ถือติดคอแล้วเหรอ
เออใช่มันแบบกิน
เออ
อืม
ลุกไม่ได้
อืม
รู้เลยว่ากินพิซซ่าบ่อย
จริง
อร่อยมากเลย
โอ้โห
อร่อย
โอ้ย
เดี๋ยวนะของ
มึงอย่าทิ้งของ
เอาอะไรทิชชู่เดี๋ยวเอาอะไรทิชชู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือหน้าคือหล่นมาแล้วเหลือแต่แป้ง
อร่อยอร่อย
คือข้างล่างคือแบบหน้าหมดเลยอันนี้แป้ง
อร่อยไหม
อุ้ยแต่อร่อยจริง
โอ้โคตรอร่อยอ่ะ
นี่ต้องถ่ายอีกไหมนี่
ทำไมเราไม่รู้มีร้านอยู่ตรงนี้ไหม
ก็พี่ปางบอกอยู่ว่าร้านลับหน้ามอ
ร้านร้านลับแถวหน้ามอ
อืมร้านลับ
อืม แต่เราไม่ต้องรับแล้วเราจะมาเปิดโปงเปิดเผย
ไม่เออเดี๋ยวเราเราจะ เราจะเปิดเผยแล้ว
ได้อร่อยจริง
ต่อไปแบบ
ขอบคุณครับ
ขายดิบขายดีแน่นอน
เราอยากให้เพื่อนๆชาววลัยลักษณ์ได้มาลอง
ใช่มาลองแบบของดีราคาถูกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าต้นตำรับ
ว่า ถูกต้อง สไตล์ สไตล์อิตาเลียน
สไตล์อิตาเลียน
อืม
มันราคามันถูกด้วยไง
ลองลองเปิดใจลองเปิดใจมากินดีกว่า
อืม
ไม่ราคามันถูกด้วยไง
ลองเปิดใจก่อนเปิดปากนะครับ แล้วก็ก็มากินกัน
ใช่ใช่
เออ
สุดยอด
อืมดูความยืดเลยครับ
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับวันนี้รายการของเราฝากช่อง ที เอ็ม ที เค ซี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อน